รู่เก่ดเดนมาร์กยกจัอมากพี่น้องอันนี้ร้านอะไรเมโทรเมทรเมโทรส อ๋อเมทรสเมทรสเงียบมากพี่น้องไม่มีคงเลยมึงอะไรนี่ซูชิอุกโซเดะนึกกับซูชิดะว่าอะไเนีน่่นเล้นเฮ้ยอ๋อ